สวัสดีค่ะทุกคน และนี่ก็คือรายการใหม่ Trick Master รายการที่จะมาเผยเทคนิคฮอตจากเกมฮิต ใครที่ติดด่านไหน หรือตัวนี้ดีหรือเปล่าไม่ควรพลาดค่ะสำหรับ trick แรกที่เราจะมาบอกกันวันนี้ หรือว่าต้องเรียกรีวิวสินะ เพราะว่าเราจะมาพูดถึงคุกกี้ตัวใหม่จากเกม Cookie Run Kingdom อย่างคุกกี้รสลาเต้ คุณครูสาวสวยประจำโรงเรียนเวทมนต์นั่นเองค่ะ จะเก่งแค่ไหนไปดูกันเลย คุกกี้รสลาเต้เป็นคุกกี้สายเวทมนต์มี skill ประจำตัวชื่อว่าเอาลาเต้ไปกิน ที่จะเป็นการวาดวงแหวนลาเต้ รวบรวมเหล่าศัตรูเพื่อสร้างความเสียหายและสร้างสถานะใบ้ระยะเวลาหนึ่ง แถมวงแหวนเวทลาเต้ยังสร้างความเสียหายต่อเนื่อง ยิ่งอยู่ตรงกลางวงเวทยิ่งรุนแรงขึ้นอีกด้วยทำให้คุกกี้รสลาเต้มีความสามารถในการโจมตีศัตรูเป็นกลุ่มแบบต่อเนื่อง พร้อมสร้างสถานะผิดปกติเพื่อขัดขวางศัตรูไม่ให้ใช้งาน skill ได้ด้วย จึงเหมาะกับการใช้งานในโหมด Kingdom Arena เพื่อขัดขวางการใช้งาน skill ของทีมคู่ต่อสู้ชั่วขณะ แล้วให้ตัวแบกของเราอย่างเอสเปรสโซ่กวาดศัตรูให้เรียบไปเลย แต่ก็สามารถใช้งานในโหมดสำรวจโลกสำหรับทีมที่ต้องการตัว damage เพิ่มได้เช่นกันค่ะสำหรับท็อปปิ้งที่แนะนำก็จะมี 2 เซตคือท็อปปิ้งเซตโจมตีเพื่อเพิ่ม damage ให้กับตัว skill แบบจัดจ้าน สามารถใช้ได้ทุกสถานการณ์กับท็อปปิ้ง cool time เพื่อทำให้สามารถใช้งาน skill ได้บ่อยขึ้น ก็จะขัดจังหวะศัตรูได้ดีกว่าค่ะ หรือใครอยากผสมก็แนะนำเป็นแบบ 3 โจมตี 2 cool time จะได้โบนัสจากเซตโจมตีค่ะสำหรับตัวละครคุกกี้ลาเต้ใครที่ยังไม่มีแนะนำให้ไปเปิดหานะคะ เพราะเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่มีประโยชน์มากๆเลย แล้ววันนี้ก็หมดเวลาของ Trick Master ลงแล้วค่ะ ถ้าไม่อยากพลาด trick ดีๆแบบนี้แนะนำให้กดติดตามไว้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ